เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม odin valhalla rising กันอีกเช่นเคยกันนะครับ สืบเนื่องจาก part ก่อนหน้านะครับ ที่ตัวเกม odin Valhalla ได้ทำการอัปเดต patch ปรับปรุงแก้ไขสกิลที่มีการบั๊กในช่วงก่อนหน้านี้ ซึ่งสกิลในวันนี้ครับที่เราจะมารีวิวนะฮะมันมีมูลค่าประมาณ 150 ล้านโก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันคุ้มค่าต่อการซื้อมาใช้งานหรือเปล่าสำหรับสายอาชีพ Assassin ใน part นี้ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up
หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LD Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ
โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเราพาเพื่อนนะครับไปดูความสามารถของสกิล 150 ล้านโกกันหน่อยละกันครับ ว่ามันเป็นแบบไหนคุณสมบัติและความสามารถเป็นยังไง และที่สำคัญเดี๋ยวในวันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการจัดลำดับการใช้งานสกิลสาย PVE กันด้วยนะฮะอันดับแรกครับกดไปที่หน้าหนังสือสกิลได้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาสกิลล่างสุดนะครับมันมีชื่อว่าร่างเงานะครับสำหรับสกิลร่างเงานะครับมันมีเงื่อนไขการใช้งานนั่นก็คือเพื่อนๆจะต้องมีตราประทับอย่างน้อย 2 อัน เมื่อเราใช้ตราประทับแล้วนะครับเขาจะทำการแยกร่างเงาออกมา โดยที่ร่างเงาครับมันจะมีระยะเวลาการอยู่ของร่างเงาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15 วินาที และร่างเงาครับมันจะมีการแบ่งความสามารถจากตัวละครหลักมาทั้งหมด 30% ของความเสียหายที่สามารถสร้างได้ เมื่อจากนี้นะครับแล้วก็เมื่อเราใช้สกิลครับมีโอกาส 30% ครับที่จะเสริมเอฟเฟกต์เลือดออกสำหรับความสามารถเลือดออกครับมันจะเป็นความเสียหายต่อเนื่องใส่เป้าหมายทุกๆ 1 วินาที สถานะนี้ครับจะอยู่ทั้งหมด 4 วินาที และสามารถต้านทาน critical ลบ 30% ของศัตรูได้อีกด้วย ซึ่งบอกเลยครับว่าสกิลหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยพี่แล้วสกิลเนี้ยมันโกงยังไง ทุกคนสังเกตร่างเงาใช่ไหมครับ มันมีความสามารถหนึ่งที่อธิบายออกมา ถ้าเป็นภาษาไทยอาจจะแปลกๆนิดหนึ่งก็คือว่าตราประทับเพิ่มเติม 1 อัน เรียกง่ายๆครับมันก็คือเมื่อใดก็ตามครับที่ตัวละครหลักเราใช้งานตัวละครเงานะครับหรือว่าร่างเงาเนี่ยก็จะใช้งานสกิลแบบเดียวกับตัวละครหลัก และที่สำคัญสกิลต่างๆ ที่เป็นการ buff ตราประทับของตัวละครหลัก ตัวละครเงานะครับหรือว่าร่างเงาก็จะ buff ตามเช่นเดียวกัน เรียกง่ายๆ คือเรียกเงามาใช้สกิลตามเราเป๊ะๆแล้วก็ได้ buff เท่ากับตัวละครเราเป๊ะๆทำให้เวลาเราใช้งาน loop สกิลอื่นๆเนี่ยมันสามารถใช้งานต่อเนื่องได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนที่เราจะไปใช้งานในส่วนของร่างเงานะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจในส่วนของตราประทับกันหน่อยละกันครับสำหรับตัวละคร Assassin ครับมันเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการจ่ายสถานะต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกตาบอดใบ้เฉยชาเลือดออก stun ต่างๆ แต่ การใช้งานแต่ละสกิลครับมันจะต้องมีตราประทับ ตราประทับครับจัดว่าเป็นเงื่อนไขหลักๆสำคัญในการใช้งานสกิลของ Assassin โดยที่สกิล Assassin ครับมันจะมีสกิลแบ่งออกเป็น 2 ประเภท นั่นคือประเภทที่ให้ตราประทับกับประเภทที่ใช้งานตราประทับเป็นเงื่อนไขของการใช้งานสกิล สกิลที่เป็นประเภทของการให้ตราประทับครับก็จะเป็นพวกโจมตีฟ้าแลบนะครับหรือว่าพวก buff นะครับสังเกตเลยว่ามันจะมีคำว่าตราประทับ 1 ไอสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือการให้เนี่ยอันนี้ให้ 1 อันนี้ให้2นะครับส่วนถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบขีดๆแบบนี้อันนี้คือการใช้งานตราประทับโจมตีฉับพลันนะครับก็จะเป็นการให้ตราประทับเช่นเดียวกันแต่มันเป็นสกิลเงื่อนไขพวกสกิลเงื่อนไขครับมันเป็นสกิลที่จะต้องมีเงื่อนไขมาเกี่ยวข้องจึงจะสามารถใช้งานสกิลนี้ได้เช่นสกิลนี้ สถานะหลบหลีกติดสามารถใช้งานได้สกิลนี้นะครับโจมตีตาบอดก็คือศัตรูต้องอยู่ในสถานะ stun ถึงสามารถใช้งานได้แทงจุดอ่อนศัตรูต้องมีเลือดต่ำกว่า 30% ถึงจะสามารถใช้งานได้อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลเงื่อนไขคือเป็นสกิลที่ไม่สามารถ auto ได้นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะฮะไม่ auto ได้แต่เนี้ย auto ได้แต่จะใช้งานก็ต่อเมื่อเลือดศัตรูต่ำกว่า 30% แล้วเราจะทำยังไงให้สกิลร่างเงาของเราเนี่ยเกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับก็จะแบ่งมาเป็นหน้าที่3นะครับทุกคนผมก็จะทำการเปลี่ยนสกิลนะครับเพื่อนๆแล้วจากนั้นผมจะใช้งานสกิลอันดับแรกเลยก็คือ buff ก่อน buff เนี่ยเราจะได้มาประมาณ1ใช่ไหมครับแล้วก็ผมจะใช้ขว้างกริดนะครับอันนี้แล้วแต่คนจะชอบหรือเปล่านะอันนี้ผมจะใช้ขว้างกริดในการจับศัตรูจากนั้นผมก็จะแยกเงาก็คืออันนี้2อันแล้วก็แยกเงาก็คือตรงเงื่อนไขได้2จังหวะที่แยกเงาครับผมก็จะโจมตีฟ้าแลบในการพุ่งเข้าไปหาศัตรูมันก็จะได้กลับมาเป็น2นะครับเพราะว่ามันเป็นร่างเงาบวกอีก1นะครับของเรา1แล้วจากนั้นผมก็จะใช้ตราประทับอันนี้นะครับที่เป็นตราประทับต่อเนื่องอันนี้จะได้1อันนี้จะได้2นะครับอันนี้เป็นแบบ2อันนี้ก็คือเกินแน่นอนนะครับผมก็จะใช้ลงมาปุ๊บตอนนี้ตราประทับเราเต็ม5หลอดแล้ว แล้วผมก็จะใช้ ultimate เลยเว้ยก็คือการเต้นรำของไฟวิญญาณคือสกิลเนี้ยตัวละครเรานะครับจะทำ damage ได้แรงก็ต่อเมื่อสัญลักษณ์ตราประทับมีนะครับโดยที่ตราประทับแต่ละชิ้นที่เกิดขึ้นเนี่ยจะสร้าง damage เท่ากับ 50% ของความเสียหายนะครับยิ่งมีครบ5แล้วใช้เลยแรงมากๆนะฮะเมื่อเราใช้ที่เสร็จแล้วปุ๊บผมจึงจะสามารถใช้ระเบิดตราประทับต่อนะครับนี่ก็คือแบบเป็นการระเบิดใส่ศัตรูไอ้สกิลนี้ก็แรงเหมือนกันครับแต่จะต้องใช้ตราประทับอย่างน้อย3อันถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยพี่ถ้าเราใช้นี้ไปมัน5อันใช่ไหมแล้วก็ไอเนี้ยมันจะใช้งานยังไงมันก็ต้องทำการชาร์จอย่างอื่นกลับมาเราอาจจะสลับตำแหน่งได้เหมือนกันนะครับก็เอานี้ออกนะครับปุ๊บแล้วก็สลับอันเนี้ยมาไว้ก่อนนะครับแล้วก็อันเนี้ยเบรกไว้ก่อนแล้วก็รอดู cooldown นะครับแล้วก็ลองจัดดูนะครับผมก็จะจัดประมาณนี้จนเซตเป็นแบบนี้นะครับผมนั่นคือ buff ขว้าง แยกเงานะครับพุ่งเข้าไปโจมตี ultimate ระเบิดแล้วก็แทงจุดอ่อนนะครับแทงจุดอ่อนเนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่เลือดศัตรูต่ำกว่า 30% PVE ผมจะใช้นะครับผมจะใช้ในรูปแบบของ PVP ด้วยก็ได้นะอันนี้ก็สามารถใช้งานได้แรงปุ๊บผมก็จะจัดเซตประมาณนี้เมื่อเปิดทั้งหมดทุกสกิลครับผมจะใช้ mana อยู่ที่ 32.01 นะครับผมอันนี้คือวิธีการใช้งาน mana เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพได้ง่ายนะครับว่าเอ้ยร่างเงาเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยมัน buff ให้กับเราจริงๆนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนเป็น skill ช่อง 3ปุ๊บแล้วผมก็เอานี้ออกไป นี่เอาออกไปแล้วก็มีแค่นี้นะ คือถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันจะมี จุดที่เราสามารถ test ได้นะครับมันจะเป็นของเมืองที่1เมืองที่ 1 มันจะมีหุ่นไล่กาให้เราทดสอบในการใช้งาน skill บริเวณนี้เดี๋ยวเรา warp ไปแล้วกัน นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพเดี๋ยวผมไปทดสอบตรงนี้ให้ดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับผมจะทำการปรับ skill ประมาณนี้นะครับผมก็คือจะเป็น skill buff อันเนี้ยได้1อันเนี้ยได้1เป็น2แล้วก็แยกเงาได้แล้วแล้วหลังจากแยกเงาครับเราจะใช้โจมตีตราประทับนะครับมันก็จะเกินเป็น6พอดีนะครับเพราะว่าอันเนี้ยได้1แล้วก็ skill ต่อเนื่องเขาจะได้2นะครับก็รวมกันเป็น3ใช่ไหมถ้าเราใช้ร่างปกติแต่ถ้าเรารวมกับร่างเงาครับมันจะเป็น6ทันทีนะครับให้ทุกคนเห็นภาพนะครับผม เราก็จะทำการ buff ปุ๊บ ตรงสังเกตตรงกลางจอนะครับได้เป็น1คว้างปุ๊บเป็น2ครับจากนั้นเราก็แยกเงา ปุ๊บตอนนี้แยกเงาได้แล้วใช่ไหมครับจากนั้นเราก็ใช้ skill ตัวนี้ต่อเนื่องปุ๊บ แล้วก็ต่อเนื่องปุ๊บเห็นไหมเต็มหลอดแล้วเมื่อเต็มหลอดแล้วเราสามารถใช้เต้นรำไฟวิญญาณได้เลยนะครับแล้วหลังจากใช้งานเต้นรำไฟวิญญาณเสร็จปุ๊บ cooldown มันจะจบพอดีแล้วเราก็สามารถใช้ skill นี้ต่อเนื่องเพื่อทำการชาร์จ skill ตราประทับต่อได้หรือว่าชาร์จสัญลักษณ์ตราประทับเพื่อที่เราจะสามารถใช้ skill ระเบิดตราประทับต่อได้นะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมเปิดแบบ loop skill แบบเต็มๆแล้วกันนี่อันนี้ก็จะเป็นเซต skill ที่ผมใช้งานประจำนะครับผมก็จะเป็นเซตประมาณนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคตนะครับก็อยู่ที่สถานการณ์ในการใช้งานนะครับส่วนข้อดีต่อมาครับถ้าเพื่อนๆมีในส่วนของ skill passive ติดตัวต้องบอกก่อนว่าแต่ละเซิร์ฟ drop ไม่เท่ากันนะครับถ้า drop มาได้อันนี้จะดีมากๆครับเพราะว่า ตราประทับแห่งพลังเนี่ยเราจะได้ความเสียหายระยะใกล้บวกอีก 5% ซึ่งมันจะเพิ่มความเสียหายตามสัดส่วนตราประทับที่มีนะครับยิ่งถ้ามีเยอะ ก็จะทำได้แรงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคิดรวมหรือว่าคิดเป็น stack ถ้าผมสังเกตนะครับคือถ้ามีครบ5มันจะได้ตัวนี้อีก5หรือเปล่าหรือว่าจะให้ลูกละ 5% อันนี้ก็ต้องรอดูว่าใครมี passive นี้แล้วคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมส่วน passive สีม่วงก็จะเป็นแม่นยำระยะใกล้แล้วก็ความเสียหาย critical นะครับอันนี้ก็จะเป็น skill ที่น่าสนใจมากๆเลยในส่วนของ passive skill ตอนนี้เรารอเวลานะครับอีกประมาณ 20 วิแล้วเราก็จะทำการกดใช้งานแบบ auto นะครับและให้เพื่อนๆนะครับสังเกตการ loop skill ถามว่าในรูปแบบของ PVE มัน loop skill พอดีไหมผมว่าพอดีนะมันไม่ได้แย่มันอาจจะมี gap ช่องว่างระหว่างประมาณ 2.5 ถึง 3 วินาทีนะครับนี่คือช่องว่างส่วนในรูปแบบของ PVP ผมเชื่อว่าทุกคนเล่นมืออยู่แล้วนะครับหรือว่าบางทีเรา auto ใช่ไหมครับพวก skill เงื่อนไขอะถ้าเราเห็นเรากดแน่นอนครับถ้ากดมันจะได้ตราประทับกลับคืนมา พวกนี้นะครับตอนนี้เราขาดอีกประมาณ 4M นะฮะเราก็จะได้โจมตีตาบอดแล้วนะครับเป็น skill เงื่อนไขนั่นเอง ตอนนี้เราครบแล้วใช่ไหมครับทุกคนผมก็จะทำการกดเลยปึ้ง Buff ไปแยกเงา พอแยกเงาเสร็จปุ๊บ โจมตี stack เต็ม แล้วก็ ultimate ต่อนะครับ เห็นไหม แล้วเราก็โจมตีรอสักพัก cooldown จบพอดี ได้มาอีก 5 วินะครับ โจมตีไปปุ๊บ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 แล้วก็ระเบิดตาประทับ บุ้ม นี่ loop ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจาก loop จบแล้วนะครับ เราจะเหลือตาประทับอยู่ประมาณ4ลูก ที่เหลือเราแค่รอให้ skill cooldown ในส่วนนี้แล้วแต่เราจะปรับเปลี่ยนให้มันสอดคล้องกันนะครับ เพราะว่าถ้าเรานับ cooldown อีกทีเราก็สามารถทำให้ skill เนี่ยมันสืบเนื่องกันต่อได้เรื่อยๆ ส่วน skill ที่เป็นแทงจุดอ่อนที่ผมเอาไป เพราะว่าในรูปแบบของการ PVE เนี่ยมันจะมีบอสใช่ไหมครับที่เราล่ากัน หลังจากที่บอสต่ำกว่า 30% แล้วบอสจะทำการคลั่งแล้วถ้าเรานับวิดีๆ เราสามารถ last shot บอสได้นะครับไอ้ skill เนี้ยมันก็จะเป็น skill ที่จะช่วยบอกเราว่า เอ้ย ตอนนี้บอสเลือดต่ำกว่า 30%แล้ว ถ้ายังไม่ต่ำกว่า 30% skill แทงจุดอ่อนเนี่ยจะไม่ทำงานนั่นเองนะครับผม ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว skill 150 ล้านทองของอาชีพ Assassin ส่วนตัวแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆครับ เพราะว่า damage ที่สร้าง แล้วก็ความเสียหายเนี่ยมันเหมือนกับตัวละครหลักเลย ต่อให้มันจะสามารถสร้าง damage แค่ 30%ก็ตาม แต่ทุกครั้งที่มันใช้งาน skill และต่อ combo กับตัวละครหลักนะครับ มันทำให้เราสามารถผ่านบอสได้ง่ายขึ้น ซึ่งตั้งแต่ผมได้ skill มาครับ ผมก็ผ่านบอส quest หลักมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆสำหรับ skill 150 ล้าน ซึ่งแต่ละอาชีพนะครับ skill 150 ล้าน มันก็จะให้คุณสมบัติและความสามารถแตกต่างกัน ก็ลองไปดูได้นะครับผม แล้วลองใช้งานจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะครับสำหรับวันนี้คงเป็นเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ ช่วงนี้ผมเสียงเปลี่ยนมากๆเลย ไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ